คือพี่มีความรู้สึกว่าใน
หนูก็
ในระยะเวลาความเบื่อยังไม่ทันทำงานเลยอะ เอาจริง ๆนะ
อืมปีหนึ่งนี่สั้นมากอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ คือเหมือนกับแต่ละคนยังต้องหันความน่ารักเข้าหากันอยู่เลยอะ
ใช่
โดย โดยปกติคือแบบนั้นนะคะ
ใช่
แต่ทำไมอยู่
ใช่ค่ะ
ๆถึงมีความรู้สึกว่า ฟึบ มันดูเหมือนกับ เอ๊ะ มันมีอะไร ต่อให้ไม่ต้องเป็นเซนส์ของรัฐนะ พี่อ้อยว่าใคร ใครที่ฟังอยู่ก็มีเซนส์นี้
ใช่ค่ะ
เวลาที่ความใส่ใจน้อยลง พูดจาไม่ดี และเริ่มตำหนิกัน เริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เราเคยทำคือความน่าหงุดหงิดในชีวิตเนี่ย มันก็พอจะเห็นเหตุผลลาง
ค่ะ
ๆ เห็นเค้าลางแล้วแหละว่า เฮ้ย ดูมีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ใกล้ ๆ แล้ว เหมือนคล้าย ๆ จะเท
ใช่
Club Friday.
เหตุผลของคนจะไป
เหตุผลของคนจะไป
ค่ะถ้าเป็น ใช่ค่ะถ้าเป็นเคสของหนูคือเอ่อตอนแรกเลยอะค่ะก็คือเอ่อหนึ่งปีที่ผ่านมาทุกอย่างเป็นปกติอะค่ะหนูก็ทำตัวแบบปกติเหมือนแฟนทั่วไปก็คือคุยแต่พอหลังๆมาค่ะมันรู้สึกเปลี่ยนได้ว่าเอ่อจากการเคยโทรหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วเวลาที่เราโทรไปเขาก็จะทำเสียงหงุดหงิดแล้วก็จะคอยวางสายแต่ในในทุกทุกวันนะคะตั้งแต่คบมาก็คือจะเป็นแบบเหมือนคาสายไว้หรือว่ามีจี
อืม
พี เอส ติดตามอยู่อย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะแล้วเขาเขาก็ใช้แบบแต่พอหลังๆมามันมีครั้งหนึ่งที่เขาพูดว่าห่างกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัวแต่มาระแวงอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความสุขหนูอึดอัดหนูก็เลยเอ่อบอกกับที่บ้านเขาว่าทำไมแบบพักเนี่ยเขาเกเรจังอะไรประมาณนี้แล้วพอวันที่เกิดเรื่องเขาก็พูดกับอ่าเขาก็ทำเหมือนว่าหาเรื่องว่าถ้าจะเป็นนิสัยอย่างเงี้ยชอบฟ้องที่บ้านแบบเนี้ยก็เลิกกันไปเลยเออแบบมันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็คือว่าเหตุผลเนี้ยมันดูงี่เง่าเกินไปอะค่ะเพราะหนูก็เป็นอย่างนี้ของหนูมาตลอด
ค่ะ ค่ะ อืม คือพี่มีความรู้สึกว่าใน
หนูก็
ในระยะเวลาความเบื่อยังไม่ทันทำงานเลยอะ เอาจริง ๆนะ
อืม ปีหนึ่งนี่สั้นมากอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ คือเหมือนกับแต่ละคนยังต้องหันความน่ารักเข้าหากันอยู่เลยอะ
ใช่
โดย โดยปกติคือแบบนั้นนะคะ
ใช่
แต่ทำไมอยู่
ใช่ค่ะ
ๆถึงมีความรู้สึกว่า ฟึบ มันดูเหมือนกับ เอ๊ะ มันมีอะไร ต่อให้ไม่ต้องเป็นเซนส์ของรัฐนะ พี่อ้อยว่าใคร ใครที่ฟังอยู่ก็มีเซนส์นี้
ใช่ค่ะ
เวลาที่ความใส่ใจน้อยลง พูดจาไม่ดี และเริ่มตำหนิกัน เริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เราเคยทำคือความน่าหงุดหงิดในชีวิตเนี่ย มันก็พอจะเห็นเหตุผลลาง
ค่ะ
ๆ เห็นเค้าลางแล้วแหละว่า เฮ้ย ดูมีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ใกล้ ๆ แล้ว เหมือนคล้าย
ใช่
ๆ จะเท
หนูก็เลยแบบว่าเหมือนเหมือนเขาต้องการจะไปนะคะแต่ก็คือแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ไปไม่รอดก็จะกลับมาหนูคิดแค่นั้นแต่ว่า
โอ๊ย
อือฮึ อืม
แหม
หนูรู้สึกว่ามันแบบมันเห็นแก่ตัวเกินไปอะค่ะ
มันไม่แฟร์ต่อหนู
ใช่แล้วแบบแล้วแบบหนูรู้สึกว่าทำไมหนูต้องไปแชร์ผู้ชายกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งแบบเออครั้งล่าสุดที่เลิกกันที่หนูจับได้หนูก็เลยเช็คโทรศัพท์แล้วก็โทรหาผู้หญิงที่เขาคุยอะค่ะแล้วเขา
อืม
อืม
มาโมโหให้หนูว่าอ่าไปโทรหาผู้หญิงพวกนี้ทำไมทำให้เขาไม่ได้คุยต่อหนูก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าในเมื่อเราเป็นแฟนเราก็
อ้าว โอ๊ย
จะถาม
เออ
เขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูว่าเอ่อติดต่อน้องคนหนึ่งที่เขาคุยไว้หนูก็ถามแล้วน้องเขาแคปหน้าจอมาให้อ่านว่า เอ่อแฟนพี่อะเลิกกันไปนานแล้วแต่ละลานไม่ยอมเลิกซึ่งวันนั้นหนูยังไม่ได้เลิกกับเขาแต่เขาไปไปพิมพ์บอกผู้หญิงคนนี้แบบนั้นแล้วน้องผู้หญิงอะค่ะเขาแคปมาให้หนูดู
อืม
แต่จริง ๆ นะ พี่อ้อยว่าในความรู้สึกทั้งหมดอะค่ะ ดูเขาเป็นเป็นคนประเภทเขาไม่ผิด
ค่ะ
คนอื่นแหละผิด
อืม
ใช่
เออ
ใช่ค่ะเขาไม่เคยยอมรับความจริงแล้วพอล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้หนูได้คุยกับเขาครั้งหนึ่งหนูถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างถามจริงๆเถอะหนูถามเวลาที่แบบไม่ได้ทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบขอขอความจริงหน่อยได้ไหมว่าทำอย่างนี้กันทำไมเขาก็บอกแค่คุยคุยเล่นๆแบบมันน่าเบื่อ
ค่ะ
อืม
เพราะหนูกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเอ่อตลอดอะไรเงี้ยค่ะเจอกันแบบอาทิตย์หนึ่งสองสามวันอะไรเงี้ยแต่หนูจะไม่นอนค้างที่บ้านเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยว่าคำว่าเหงาอ่ะมันไม่สมควรใช้กับคนที่มีแฟนถ้ามีแฟนอยู่แล้วอ่ะคุยกันทุกวันอ่ะเหงาก็โทรหาแฟนสิทำไมต้องโทรหาผู้หญิงคนอื่น
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ หนูก็คุยไปเรื่อย ๆ แบบ แบบเนี้ย เขารับได้ไหมล่ะ?
เขาก็เขาก็จะประชดด้วยก็แล้วแต่ถ้าอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยก็คือเขาไม่ได้แคร์อะค่ะว่าแบบจะยังไงแต่พอมีตอนหลังมาเนี่ยหนูว่าหนูตัดขาดด้วยแบบแต่หนูว่าเอ่อใจแข็งด้วยการที่ว่าหนูไม่หนูไม่บล็อกอะไรของเขาสักอย่างก็คือให้เขาเห็นหนูปกติหนูก็โพสต์ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเออเขาก็จะมีประชดแค่ว่าโอ้เดี๋ยวนี้พอเลิกกันปุ๊บเนี่ยเที่ยวบ่อยเนาะเออแล้วหนูก็บอกว่าแล้วเข้ามาดูทำไมอืมก็ไม่ต้องเข้ามาดูสิ
อืม
story อ่ะมันมันไม่จำเป็นต้องกดเข้ามาดูมันเลื่อนผ่านก็ได้
<chuckles>
เราเห็นของเธอเราไม่ยังไม่กดเข้าไปดูเลยเรายังรีบลบผ่านไปเลยอะไรเงี้ยเวลามันมี sense หนูก็จะเปิดทีนึงอะค่ะแล้วมันก็จะเจอทุกรอบเลย
โอ้โฮ คือเมื่อไหร่สงสัยใช่ทุกครั้ง
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เนี่ยครับ ถึงได้บอกว่ามันเป็นวิธีคิดเนาะ มันเป็นทัศนคติในการใช้ชีวิตของเขา ซึ่ง
ค่ะ
คนแบบเนี้ยอันตรายมากที่เรารักเขาอะ
อืม
ค่ะใช่แล้ว
เพราะยังไงก็เจ็บวันยังค่ำอะถูกเปล่า?
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วหนูก็คิดว่าเนี่ยเหมือนที่พี่อ้อยพี่ฉอดบอกคือมันมันเป็นระยะเวลาที่คนเรามันจะมันจะไม่เบื่อกันนะคะมันเพิ่งจะเข้าปีเพราะหนูเคยเจอมามันคือสี่ห้าปีมันถึงจะออกลายแต่อันนี้หนูรู้สึกหรือว่าตั้งแต่ที่คบมามันเขาไม่ได้รักเราหรือเปล่าอาจจะไม่ได้รักอะค่ะถ้าคนรักกันมันจะไม่ทำให้หนูเจ็บ
ไม่หรอกพี่ว่าการคิดแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์ หรืออย่างตอนเนี้ยถ้าหนูยังคิดอยู่อะ
เดียว อืม
อืม หรือไม่ได้รักกันตอนนั้น
อืม
หรือเธอ ยัง ยัง ยังคิดถึงเขาอยู่เลยอะ ไม่ว่าจะ
อืม
อือหือ
คิดถึงเขาในแง่ไหนก็ตาม แปลว่าเขายังมีผลต่อจิตใจของเราอยู่
ค่ะ ถ้าอยู่ก็ไม่ซื่อสัตย์อะ
ค่ะ
ตัดเขาออกจากชีวิตไปเลยรัฐ
อือหือ
จริง ๆนะคะ
อืม
อือหือ
ค่ะเข้าใจว่าหนูรักเขา
ค่ะ
และหนูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไง เพียงแต่แค่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาเห็นคุณค่าของหัวใจของหนูสักนิด เขาจะไม่ทำให้หนูรู้สึกแบบตะขิดตะขวงใจ ระคายหัวใจ และก็ต้องแบบ มัน เวลารักใครแล้วมันเหนื่อย
มัน
ๆ แล้วมันร้องไห้อยู่แล้วอะน้องค่ะอืม
มันมันช็อต feel ตรงที่ว่าตลอดเวลาเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาหนูเจอเขาอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์หนึ่งสามวันทุกวันแล้วมันคือเหมือนอะไรที่ต้องทำด้วยกันแล้วพอวันหนึ่งอะอยู่ๆอะมันมันกระทันหันโดยที่แบบไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกเหมือนช่วงที่ไม่ได้เจออย่างเงี้ยค่ะมันจะเหงาแล้วก็แบบเราเราเราแล้วหนูเป็นคนที่ไม่ไม่เปิดใจเลยถ้าเกิดสมมติหนูยังทำใจไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
มัน
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ไม่มีเหตุผลค่ะรัฐ
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
มันมีเหตุผล
ค่ะ
และเหตุผลใหญ่ยักษ์มหาศาลมากเลยนะ เหตุผลคือเขาไม่ซื่อสัตย์
เพราะฉะนั้นวันเนี้ย
อือฮึ
ถ้าน้องมองอีกมุมหนึ่งว่า เออ โชคดีนะที่คบกันแป๊บๆแล้วเห็นธาตุแท้ออกลายกันซะก่อน ฉันจะได้ไม่ต้องผูกพันมากกว่านี้ คนบางคนอยู่กันมาเป็น ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี เพิ่งรู้ว่าที่สุดแล้วไม่ได้รักกันเลย แต่รัฐเจอกันแค่เนี้ยยังไม่ถึงปี เอาละ ถือว่าผีผลักให้เจอคนสักคนหนึ่งที่ทำให้เราเสียใจร้องไห้ และวันนี้เขาได้ออกไปจากชีวิตแล้ว
อือฮึ
แค่วิธีคิดนะ ในเรื่องเดียวกันมองคนละมุม
ค่ะ
ความเจ็บปวดยังต่างกันเลย
ค่ะ
เออ หัวใจดีๆของเราค่ะรัฐ ถ้าเขาไม่ดีพอไม่ต้องเอา
คนที่นอกใจเนาะ แล้วรู้สึกจับได้แล้วรู้สึกสำนึกผิด
ค่ะ
แล้วคิดว่าจะแบบแก้ไขแล้วไม่ทำอีก อะไรอย่างเงี้ย เรายังเข้าใจได้ แต่นี่
ค่ะ
ค่ะ
สำนึกผิดสักนิดยังไม่มีเลยอะ แปลว่าเขารู้สึกว่า
ไม่นะ
ทำไม เขาทำได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น
แล้วแล้วหนูไม่เคยได้ยินคำขอโทษเลยสักครั้ง
นั่นแหละ แปลว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิดไง
ค่ะ
ค่ะ
แปลว่าผู้ชายแบบเนี้ยอันตรายมากกับการอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นรัฐมีเหตุผลมากพอแล้วสำหรับการที่จะแบบเดินออกมาห่าง
ค่ะ
ๆ ไกล ๆ ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. เหตุผลของคนจะไป